ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำพระหลวงปู่โต๊ะในเหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลังยันตีเนื้อเงินนะครับซึ่งสร้างกันอยู่ห้าร้อยองค์นะครับโดยองค์นี้เนี่ยเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกสามขีดด้วยนะครับก็คือสามขีดคือตรงไหนครับคือตรงนี้นะครับมีสามขีดนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับแล้วก็องค์นี้พิเศษมีรอยจานหลวงปู่ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่า เดี๋ยวมาซูมให้ดูครับ องค์นี้นะครับมีความสวยงามมากนะครับดูผิวนะครับขึ้นเป็นพายเงินเลยนะครับ นี่ถือว่าผิวเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจมูกสวยนะครับโต๊ะนะครับแล้วก็ด้านหลังก็ เป็นบล็อกนิยมสามขีดนะครับตรงนี้จะมีสามขีดนะครับอ่าโดยจะมีสามขีดก็มีไม่มีสามขีดก็มีนะครับก็เล่นหาเป็นปกติหมดนะครับ เป็นยานตีนิสิงเหนะครับมาเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับอ่าสามขีดดูตรงนี้นะครับ อ่านะครับเป็นสามขีดแมวข่วนนะครับอ่านะครับ การพิจารณาเหรียญนะครับ ก็ดูหน้านะครับจมูกไม่โดนนะครับแบบนี้สวยสวยงามมากนะครับ เนื้อเงินนี่จะเสี้ยนเยอะนะครับองค์นี้ผิวโอ้โหเดิมสุดๆเลยนะครับ พระไม่ผ่านการล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับดูผิวนะครับ นี่นะครับ แต่พระเหรียญนี่เนี่ยครับมีรอยจานด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าองค์นี้ถือว่าพิเศษเลยนะครับ ผิวนี่ออกเป็นน้ำทองน้ำทองเลยนะครับผิวคาบคาบเงินเลยนะ อ่าการดูพระนะครับพระเหรียญก็ดูรอยตัดเนี่ยจบสุดแล้วครับ แต่เนื้อเงินนี่ดูง่ายครับเสี้ยนจะเยอะมากๆเลยนะครับ เสี้ยนจะเยอะครับเนื้อเงิน เผื่อใครมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินหรือรุ่นต่างๆส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับถ้าจะขายนะครับ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ